สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมไปนั่งดูไลฟ์สดพี่วีฟูอ่ะพี่วีฟูชวนผมเล่นเฉยเลยเว้ยแม่งไม่คิดว่าพี่เขาจะชวนเล่นอ่ะเนาะถ้าพี่เขาเสนอเราก็คงต้องสนองอ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาในห้องพี่วีฟูแล้วห้องในเกมนะครับไม่ใช่ห้องนอนเนาะ ก็มาเจอกับพี่ใหญ่ทั้งทีนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าจบกับพี่ใหญ่เดี๋ยวผมไปใส่รุ่นใหญ่ต่อเลยเอาเป็นว่าไม่ spoil แล้วกันเอเลี่ยนปะทะ The Ghost อ่ะรอติดตามชม
เฟเลอร์ก็จะมาแนะนำร้านเติมทองราคาถูก ร้าน Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่ไว้ใจได้ให้บริการมาแล้วกว่าแสนออเดอร์ ตอนนี้เขามีโปรโคตรแรงเติม eFootball จัดหนักถูกกว่าเติมเองปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอนาน แล้วแบบนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ ก็สามารถไปลั่นตามก็ได้ นอกจากเกมนี้ก็มีเกมอื่นๆให้เติมเพียบ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลย บริการไวใส่ใจลูกค้าทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปลั่นกันเนอะ
อ่ะมาละเอาง่ายๆก็จะเป็นการเล่นแบบไม่เปิดไมค์คุยกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูดีเขาหน่อย โอเค ก็ถ้ามีโอกาสผมจะทำให้นะแบบเปิดไมค์คุยกันนะแต่รอบนี้ดูแบบต่างคนต่างเล่นไปก่อนนะโอเคปะ ขอไทยมาร์กก่อนเลยตอนนี้เนี่ยกองหลังอย่างรั่วไม่ไหวเลยอ่ะเนต้าเนี่ยทุกวันเนี่ยแต่ก็ยังเล่นอยู่นะ <laughs> มา FererFy จะลงสนามนะครับปะทะกับพี่วีฟูนะโอ้โห wonder kid เหรอโอ้โหแปลว่าเด็กมหัศจรรย์เมื่อวะเด็กมหัศจรรย์ปะทะกับสนั่นดาวอังคาร <laughs> กูจะรั่ว เอาง่ายๆนะนั่น wonder kid ส่วนนี่ wonder แดงหนีหน่อย <laughs> หยอกหยอกหยอกมามามาเอาเข้าเกมละอุ้ยคริสเตียโน่อุ้ยมาถึงกูจะโดนหมดแต่แพมเว้ยชิบหายละ อุ้ยโอ้โหจะโดนแล้วเอ้ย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  อุ้ยเกือบแล้วท่านผู้ชมเกือบนิดหน่อยว่ะโอ้โหมาถึงจะใส่กูเลยเว้ยไม่ให้กูได้แบบพักเหงือกพักหายใจเลยว่ะมาถึงอ่ะจะเอากูเลยเนาะพี่วีฟูใจเย็นๆพี่ชายพี่ชายใหญ่ นี่น้องเฟยเลยเอง หืม มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไลโอเนล่าสวยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สวยแล้วว่ะได้อยู่เฮ้ยตึงอะเนี่ยเดี๋ยวต้องเล่นดีๆก่อนแพมเยอะไม่ได้นะผู้ชมนะ ไปนี่แหละพี่รอจังหวะนี้มานาน vinicius จูเนียร์เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิโอ้โหมาแล้วครับแบบนี้เขาเรียกไงชมเขาเรียกว่าลั่นไปหน่อย โอ้โหมาเลยเว้ยลูกแรกโอ้โหดูดิ นี่ไง เห็นป่ะวินิจูเนียร์นำแล้วนะแต่เราต้องใจเย็นนิดนึงดูจากรูปการเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะตึงนิดหน่อยอะ นิดหน่อยอืมเอาแล้วครับวันเดอร์แดงนำแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ วันเดอร์แดงเฉยกูจะรั่ว มามามา สวยปาลาติโนเฮ้ยเฮ้ย กูทำอะไรของกูเนี่ยไปลามิดิโกลูมินิเก้ แทงไป บังโกโมเดอะแบโกมี่ นี่ก็มา collab กันแล้วนะพยายามอย่าดราม่ากันนะครับคนเล่นก็ respect กันเนาะส่วนไอคนที่ลำเม้นกันเนี่ยแม่งอยู่ดีสามดีสามไม่ซ้ำฝีมือแม่งไม่ได้ครึ่งคีเล็บกูสองคนเอาง่ายๆเนาะรู้กันอยู่มาคีเลียนเอ็มบัปเป้ บีสเกตรูทโอ้โหมันเตะไม่ขึ้นมันเป็นไรวะวันนี้เนี่ยมัวแต่แพร่มเว้ยใจเย็นๆหนีหน่อยเรานำแล้วค่อยๆเล่นไปนะ ชิวๆ เฮ้ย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 บังโกโมสวยตูรามเฮ้ยอะไรวะโอ้โหแม่งรั่วจังวะ โอ้โหโดนว่ะคริสเตียโน่เนี่ยโรนัลโดอ่ะเนาะโดนเลยครับ สู้โอ้โหโดนว่ะโดนซูว่ะโอเคนะพี่ชายตีเสมอมาหนึ่งหนึ่งแล้วใจเย็นๆอย่าไม่พลาดตูรามเฉยไม่เป็นไรนะก็ลั่นกันใหม่ อืมโอเคโดนคริสเตียโน่โรนัลโดเข้าไป ตอนนี้พี่ vefooL ก็ตีเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะ เราต้องลั่นกันคุยแล้วลุยกันต่ออะเล่นกันเจ็ดนาทีด้วยอีกนาน ลามินิโก้ แบโกมี่ แฮตทริกอืมหลอกส่งว่ะ สายหลอกส่งอยู่นะ ก็ท็อปเซิร์ฟอ่ะเออท็อปเซิร์ฟชนกันอ่ะส่วนกูท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> หยอกหยอกหยอกนิดหน่อยนิดหน่อยเออนี่หลอกส่งนะสเต็ปหลอกส่งได้อยู่เฮ้ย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 เออสวยแบโกมี่ โหจะโดนอีกไหมเนี่ย ลูมินิเก้หลายกา ปลานิโม ลามินิโกลูมินิเก้ vinicius อือหือ ช่วงนี้กำลังทดลองแบบ vinicius อยู่นะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย รู้สึกว่าแบบ โอ้โหรู้สึกว่าแบบผมโดนไปเลยอะตอนเนี้ยงงเว้ยยังไม่ทันพูดจบเลยอะครับโอ้โห โดนอีกแล้วอะเฮ้ย ต้องเล่นหน่อยตั้งใจเล่นหน่อยตั้งใจเล่นหน่อยนะพยายามอย่าแพ้มเยอะโอเคป่ะนิดหน่อยมาโอ้โดนว่ะสองหนึ่งแล้วว่ะขึ้นนำแบบรวดเร็วเลยนะ กูโมแต่แพ้มไง มังโกโมแต่แบโกมี่ไป ลามินิโก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงว่าจะโยนจริงกูว่าละ โอ้โหเอาอีกแล้วไงมาแน่เลยชิบหายแล้วอู้แม่งรั่วจังวะกองหลังกูอะ อู้เกือบแม่งแอเรียลฟอร์ด ใจพอ <laughs> ไปแล้วปาเป้ แทงไหม vinicius บังโกโม่แบโกมี่แฮตทริก เมสซี่โอ้โหไปไหนเนี่ยไปเรื่อยไม่มีอะไร ลาเมริโก vinicius จูเนียร์ เอ็มปาเป้ สวยวินิ โอ้ชนเสาอะไรวะโอ้โห แม่งไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ไม่เป็นไรเอากันใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งโยนเป็นหลุดเลยว่ะเฮ้ยกองหลังกูเนี่ยกูไทยมากันนะ <laughs> มันยังรั่วๆอยู่วะโอ้โห ไม่ค่อยกระชับกันเลยอะโดนลิงก์อัพ ไปซื้อโค้ดใหม่กันได้นะโค้ดใหม่เป็นโค้ดที่แบบสุดยอดมากอะซื้อตังค์มันได้มา ไล่กันใหม่ไล่กันใหม่ เฮ้ยเกือบ เฮ้ยโอ้โหไป ลูกนี้แหละเนี่ย vinicius จูเนียร์ไปแล้วคีเลียนปัปเป้เอาไงดีวะ ไปก่อนไปก่อน กูขอคมเลยโอ้โหจะวัดคมซะหน่อยแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่เตะมุมเตะมุม มา ซิกหยาด หลอกตัวหนึ่ง อือหือ ปีโล แบโกมี่ ตั้งก่อน โอ้โห โยนชัวโยนชัวกูว่าแล้วเกือบ คือแบบถ้าเกิด เขาเป็นคนสายแบบว่า สวนเร็วเลยนะ คือถ้าเกิดเราลงโทษเขาไม่ได้ก็เราจะโดนลงโทษแทนอ่ะ ถือว่าเป็นแบบ การเล่นที่แบบฉาบฉวยและรวดเร็วมากอ่ะ อืม อืม The Biscuit Root สุดยอดนะพี่ vefooL อ่ะสุดสุดเลยอ่ะ ก็เขา top ร้อยนะ <laughs> รู้กันอยู่เราเราก็สองร้อย <laughs> ดูมินิเก้ อือหือแต่ก็ตึงเลยตึงเลยครับตึงโอ้โหสุดจัดนะเขานำแล้วสองหนึ่งครึ่งแรก ต้องแก้เกมเล็กน้อยว่ะอือหือพี่เขาคมกว่านะแบบถึงโอกาสเข้ากรอบจะเท่ากันอ่ะแต่เขาลั่นกว่าหนีหน่อยหนีกันได้ก็มีโดนกันได้ให้ชมนะไม่ว่าผลจะเป็นไงพยายามอย่าลำกันนะโอเคเปล่า นี่วินีโฮเพเยอร์โคตรสุดผมกว่าจะสุ่มได้มันนะเว้ย ไอ เอส เอส เนี่ยโคตรนานหมดเป็นสิบอะ The Lord of the Ring เออ ปะอ่ะเดี๋ยวกันไว้ก่อนช่องนี้นี่โดนโยนเป็นหลุดเร็วโหไอ้ปั๊ปเป้อะนะรู้กันอยู่ปะลั่นกันปุยและลุยกันไป This guy and Simon Show Fire Fe and the Fererfy and the V Full อ่ะเนาะลั่นไปหน่อยเออ ปาตินี่ โยนไปขอโยนหน่อยวะ อือหือ เมสซี่ วีเอล่าใจเย็นๆ The Lord of Ring ชิงกาเบล พระรามนางสีดาวอ่ะอุ้ยอุ้ยเอ้ยหลอกกูอีกโอ้โห เอาเอา โอ้โหโอ้โหอะไรวะเฮ้ยโอ้แม่ง โดนหลอกตรงฟิลิปลามอ่ะเนาะนิดหน่อยโอ้โหดูดิเอากูเสียอะไรตรงเนี้ย โอ้โหโดนว่ะนิดหน่อยโดนแล้วสามหนึ่งอือหือ ไม่รู้จะตามทันไหมแต่พยายามไปให้ได้แล้วกันไปปีโล่ลั่นกันปุยและลุยกันต่อ อือหือแน่นยังวะ เมสซี่ สวยปีโล่โอ้โห มา my turn ไปรอวินี่วิ่งรอวินี่วิ่ง ไป vinicius โอ้โหแม่งไปไกลเกินบอล อู้ อะไรของแม่งวะ เอากันใหม่ เกเก้อิกโดเกเก้เยส The Lord of the Ring ว่ะ ดัมมัมโบสวยปีเตอร์เช็ค โยนไป The Lord ปีโล อือหือ เชียร์เริ่มคลองบอลแล้วนะ สวย กูดีนะเขาเปลี่ยนปั๊ปเป้ไอ้ปั๊ปเป้นี่แม่งโยนโยนเป็นหลุดไอ้เป้แม่งโยนเป็นหลุดจริงโอ้โหดีแล้วเปลี่ยนออกอะ ปาตินี่โยนไปวินิซุจูเนียร์ บังโกโม่เดอะแบโกมี่ เล่นดีนะเล่นแบบดีมากเลย สมกับเป็น top เซิร์ฟอะลุ้นอยู่ โอ้โห นี่แม่ง ปีโลโอเค ไปเดอะลอร์ดออฟลิงโอ้โหแม่งส่งกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตานี้เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยไปปีโล vinicius จูเนียร์ แพทริก สวยโอ้โห ชิบหายแล้วโยนชัวร์กูว่าแล้ว link up เขาเรียก link up จะตามทันไหมเนี่ยอีกสองลูกเนี่ยเจ็ดสิบละนาทีเนี่ย ไป ปาเป้ อือหือ สวยผมเปลี่ยนตัวตัวเดียวเองนะต้องต้องเปลี่ยนตัวไหนวะ โอ้โหมันโหดจังวะแบโกมี่อ่ะ ฮีโร่ เกเก้ อือหือ ไปรู้แล้วตุลาม สวยเออตั้งนานกูเพิ่งเห็นมึงทำดีเว้ยมาแล้วนี่ไง The Lord of the Ring ไอชิงกาเบล ปาดไปคีเดนเอ็มบัปเป้ โอ้โหแม่งไม่ค่อยคมเท่าไหร่ว่ะวันนี้เนี่ยฮะ ยังไม่ใช่วันของเรา เกเก้ อืมหลอกทรง เออ ว่าหลอกสาวเก่งอะว่าแล้วสาวหลงทุกคน <laughs> นี่หน่อยหยอกหยอกหยอก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ยังยังยัง ไปโอ้โหติดว่ะ เมสซี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยตูรามลิเลน่าเดอะอาร์วี ไปปิโล vinicius จูเนียร์ ปากอนเดอะลอร์ดออฟลิงใจเย็นสวย โยนไป คีเลียนเอ็มปั๊บโอ้โห
Wow.
เหลือจะเชื่อไว้วันนี้เนี่ยเฮ้ย อู้ อะไรกันวะ อู้ จะสามหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ยฮะ ไม่เป็นไรนั่นรอบหน้าจบนี่ไปเจอรุ่นใหญ่โอ้โห ปาเป้ นี่ซอ โอ้โห ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะพี่วีฟูก็ชนะผมไปสามประตูต่อหนึ่งตามที่เห็นกัน เฉียบคมจัดสุดยอดนะการเล่นระดับท็อปร้อยอ่ะนี่โอ้โหโอกาสเท่ากันด้วยแต่แบบพี่เขาทำได้ดีกว่านะโอเคปะประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ขอบคุณพี่วีฟูนะครับผมที่ชวนผมไปเล่นนะเป็นเกมที่สนุกมากเลยอนาคตเนี่ยมีใส่กันต่อแน่นอนนะผู้ชม
โหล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 
แต่ผมต้องไปหรือเปล่ามีเสียงใครเรียกก็ไม่รู้ฟังดีๆดิ
อ่าไฟเลอร์น้องชายอยู่ไหมครับ
โอ้ไปละน่ากลัวว่ะ